โอเคกลับมาอีกครั้งนะสำหรับเกม Drive.Rs นะครับผมก็วันนี้เข้ามาในเกมนะครับเราอยู่ GTR R34 นะครับบอกเลยว่า เกมนี้ภาพสวยสัตว์นะบอกเลย ก็ปรับทุกอย่างเป็นสุดหมดแล้วอ่ะก็ภาพก็จะประมาณนี้นะครับผมอุ้ย แล้วเกมนี้มี NPC ในเกมด้วยนะตอนผมเล่นแรกๆมันยังไม่มีเลยตอนนี้มีแบบพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะฮะก็ตัวนี้จะเป็น mod ด้วยดูดิดูเงินอย่างเยอะเลยนะเดี๋ยวเราออกไปซื้อรถกันดีกว่าเนาะไป เราจะมาโชว์ให้ดูว่าความโหดของเกมนี้นะฮะ เราจะเล่นพันอื่นบ้างนะเราเล่น GTR มาเยอะแล้ว มี truck ตรงนี้มีการเอาไปที่การไปที่ shop ก่อนนะไปซื้อรถครับ อันไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ไม่ใช่ shop ไม่ใช่อันนี้ shop ไม่ใช่ที่ซื้อรถนะ shop เป็นการเติม แล้วกูกลับยังไงเนี่ย เฮ้ยมันกดกลับไม่ได้วะ เดี๋ยวอนุญาต กลับก่อนมันกลับไม่ได้อะ โอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ การาดนะเพื่อไปซื้อรถใหม่นะครับเราจะ ซื้อรถคันอื่นกันนะ เกมนี้คือข้อเสียของมันคือแบบมันทำอะไรมันช้าผมไม่ค่อย ประทับใจตรงนี้นะฮะขอลบคะแนนหน่อย มันทำอะไรมันช้ามากนะ อันนี้รถที่เรามีหรือเปล่านี่ต้องซื้อนะฮะ ซึ่งเราก็มีเงินเยอะอยู่นะฮะเราก็สามารถซื้อทุกคันแหละจริงอ่ะ โอ้มีรถ บรรทุกด้วยนะ อ๋อมีเพลงอ่ะผมอยากไปเสียอุ้ยเอาคันนี้มาเลย ครับวันนี้มาแปลกเราจะมาเล่นรถคันนี้กันนะ อัปเกรดปะ <laughs> ต้องอัพโหลดนะเพราะว่ามันแรงอยู่แล้วแหละคันนี้ไปเราเอาเล่นรถแทรกเตอร์มาเล่นดีกว่าวันนี้ มา บอกเลยว่าสุดจัด Open World ฮะ เป็นโหมด Open World ที่เราจะเล่นกัน แล้วก็ มา เนี่ยโหลดช้ามากนะเกมนี้เป็นเกมที่โหลดหน้าแบบ UI ช้ามากเลยนะ อาจจะเป็นเพราะ map ใหญ่หรือเปล่า เราจะขับไป free roam เหมือนกันเพราะว่ารถนี้ถ้าแข่งกันน่าจะ ก็จะออกตัวได้น่าจะแบบเข้าไปกันที่อื่นหมดแล้วนะ ดูดิ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำอย่างอื่นได้ไหมนอกจากการขับไปนะเพราะว่าผมมันยกอะไรยังไงวะเนี่ย ฟังก์ชันอื่นมีไหม ผมไม่แน่ใจนะ มีเปิดไฟนะ ผมไม่รู้ว่าทำอย่างอื่นได้ไหมนะคือเปิดไฟแบบสวยมาก มันทำอย่างอื่นได้ไหมวะนอกจาก ขับไปเรื่อยเนี่ย มันมีแบบ ให้เราแบบยกรถลงอะไรได้ไหม เพราะว่าไม่เห็นมีนะไม่มีปุ่มอะไรให้กดเลยอะ แบบ น่าจะขับได้อย่างเดียวหรอมั้งนะฮะเราลองบวกกับรถคันอื่นดูว่ารถละโอ้โห <laughs> อะไรวะ แทรกเตอร์ลอยเฉยเลยนะหนักเป็นตันนี่ลอยได้ไง โอ้โหแทรกเตอร์มันเบาจัดเลยนะ ซึ่งเกมนี้ข้อดีของมันคือมัน map กว้างนะเดี๋ยวผมให้ดู map มันต้องเปิด minimap อะเนี่ย ไม่ได้เปิด minimap ให้เปิดตรงนี้นะนี่ minimap เปิดตรงนี้มันจะให้ดู map ได้นะครับโอเค กดดู map ตรงนี้นะมันก็จะดู map ได้แบบกว้างเลยนะ ก็จะมีอีเวนต์อะไรให้เราทำต่างๆนานานะมีชายหาดด้วยตรงนี้นะครับ มีหมดอะ นี่มีภูเขาครับภูเขาตรงนี้เอาไว้แบบ แนวออฟโรดเนาะ โอ้แบบกว้างมากตอนนี้ก็จะเป็นแบบภูเขาล้วนๆเลยนะ แม่น้ำตรงนี้นะฮะ ถ้าใครอยากเล่นสภาพแวดล้อมยังไงก็ลองไปขับไปชมบรรยากาศได้นะตรงนี้ก็จะเป็นทางแบบ ทางป่านะภูเขาอะไรเงี้ยก็จะ แนวแบบบ้านๆหน่อยนะผมโอเคประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะผมใครอยากเล่นก็ ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนด้วยกันเป็นไหมมากผมสวัสดีครับบ๊ายบาย